พี่น้อยที่บ้านพังๆหลังคาจะปลิวไม่มีปัญญาจะซ่อมลูกก็ไม่ได้ไปโรงเรียนคนนั้นอ่ะนะ แล้วแกไปเอาเงินจากไหนมาซื้อของไปขายอะ
ก็เห็นว่ามีหน่วยงานราชการเข้าไปซ่อมแซมบ้านเขาอะ แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมให้ไปรวมกลุ่มกันจนเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์นี่ไง
แล้วเขาจะช่วยเราฟรีๆเหรอ
ไม่รู้สินะ แต่กลับไปหมู่บ้านเราทีไรอะ ดูน่าอยู่ขึ้นทุกทีเลยอะ
เออแต่เห็นแม่บอกอะว่ามีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยหลายบ้านแล้วนะ งั้นเรากลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดกันไหม เอ๊ะ แต่ว่าถ้าเรากลับไปเนี่ยเขาจะช่วยเราไหมล่ะ
นั่นสิแล้วเขาจะรู้ได้ไงอะว่าบ้านเราเป็นยังไงแล้วจะช่วยเหลือเรายังไงถูกเออนั่นน่ะสิ
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไง
รู้สิครับ เขารู้เพราะรายงานคุณภาพชีวิตของคนไทย ที่ได้มาจากการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน หรือจปฐและข้อมูลพื้นฐานระดับหมู่บ้านหรือชุมชน หรือกชช2ค ที่กรมการพัฒนาชุมชนดำเนินงานภายใต้คณะกรรมการอำนวยการ งานพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน หรือพชชครับ โดยได้รวบรวมจัดทำรายงานภาพรวมของข้อมูล ไว้ในระบบแดชบอร์ด จปฐและกชช2ค ประชาชนทั่วไปก็สามารถเข้าดูข้อมูลนี้ได้ โดยไม่ต้องลงทะเบียนด้วยนะครับ ก็จะทำให้ท่านทราบถึงข้อมูลสถานการณ์คุณภาพชีวิตและครัวเรือน ด้านสุขภาพอนามัย ด้านความเป็นอยู่ที่ปลอดภัยของสมาชิกในครอบครัว ด้านการศึกษา ด้านรายได้ของตนเอง เพื่อนำไปปรับปรุงคุณภาพชีวิตให้ดีขึ้นได้ด้วยตนเอง และเมื่อท่านได้ให้ข้อมูลของตนเองไว้กับภาครัฐแล้ว ยังสามารถเข้าถึงและได้รับสวัสดิการต่างๆ จากรัฐ โดยเฉพาะการช่วยเหลือและการสนับสนุนจากรัฐอย่างทันท่วงที เช่น ปัญหาด้านรายได้ ชีวิตความเป็นอยู่เป็นต้น ชุมชนโดยคณะกรรมการหมู่บ้าน องค์กร หรือกลุ่มภายในหมู่บ้านหรือชุมชนก็จะได้ทราบ และมีข้อมูลสถานการณ์คุณภาพชีวิตของประชาชน ครัวเรือนของหมู่บ้าน หรือชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อนำไปใช้ในการวางแผนกำหนดกิจกรรมพัฒนาหมู่บ้านชุมชน และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชนของตนเองต่อไปได้ ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือภาครัฐที่เกี่ยวข้อง จะได้ทราบและมีข้อมูลสถานการณ์คุณภาพชีวิตของประชาชน ครัวเรือน ชุมชน ตำบล อำเภอ และจังหวัด ตลอดจนภาพรวมในระดับประเทศ เพื่อนำไปใช้ในการกำหนดนโยบาย วางแผนปฏิบัติการกำหนดกิจกรรม เพื่อแก้ไขปัญหา และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่ได้ ข้อมูลจปฐและข้อมูลกชช 2ค ยังสามารถนำไปบูรณาการฐานข้อมูลประชาชน และการบริการภาครัฐ เพื่อเชื่อมโยงและใช้ประโยชน์ร่วมกันของส่วนราชการ ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data ผ่านระบบ TPMAP ซึ่งเป็นระบบบริหารจัดการข้อมูลการพัฒนาคนแบบชี้เป้า ที่ระบุคนจนหลายมิติ และใช้ในการประเมินความคุ้มค่าของการใช้ทรัพยากรในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ทั้งหมดนี้คือประโยชน์ที่ทุกท่านจะได้รับจากการเข้าดูข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐและกชช 2ค ด้วยระบบสารสนเทศเพื่อการพัฒนาชุมชน ให้ประชาชนทุกคนได้เข้าถึงข้อมูลที่เป็นจริงได้ง่ายและสะดวกสบาย เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยตนเองครับ